สวัสดีครับผมใครแล้วฝากกดถูกใจกดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม โอเคครับผมมาครับการ์ดโปเกมอนนะครับผมภาษาอังกฤษนะชุด Paldean Fates นะครับผม ไปฮะ ดูกันครับผม จัดไปฮะขอให้เจอดอนนั่นเลยนะขอให้เจอดอนไปเลยนะครับ ตุ้ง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 อ่ะเอาแท่นมาวางรอแล้วนะ อุ๊ยเอาแท่นมาวางรอแล้วนะ เออแล้ว5ใบไป กดดันวิกดดันตัวเองเนี่ย <laughs> กล่องสุดท้ายด้วยตอนนี้ มาครับผมอุ๊ยอะไรวะทำไมเฮราเชอร์มาเยอะอะ ทำไมเฮราเชอร์มาซ้ำขนาดเนี้ย โอเคไปฮะ เอาเฮราเชอร์ไปสุดท้ายเลย อุ๊ยเป็น เดี๋ยวนะปกติมันไม่เคยเจอซ้ำถึงขนาด3ขนาดนี้นะปกติก็แค่2นะเอาแล้ว เอาแล้ว มั่วนะมั่วนะเพราะว่าภาษาอังกฤษมันไม่การันตีแล้วนะฮะมาครับผมการ์ดโปเกมอนนะครับภาษาอังกฤษนะครับผมชุด Paldean Fates นะครับ ไปจ้า ตอนนี้ Paldean Fates หมดแล้วนะครับตอนนี้เหมือนไม่ใช่ตอนนี้ว่างเป็นตัวเซลล่าคาวกันนะครับใครสนใจนะลองดูได้นะครับ Energy สายฟ้าครับผม Blue Bash Stanley ครับเดนเน โนบิแบชครับผมน้องนันจาโม กิโรวอเทชครับผมซีไร ราชครับผม ชาแมเดอร์และเป็นมาโบทีฟนะครับ มาบอทีฟโอเค อย่างนะอย่างนะ สวัสดีครับใครแล้วฝากกดหัวใจกดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมจูทำพิษอีกแล้ว โอเคครับมาซองที่1ครับผม ซองที่2ครับ มาหาการ์ดประมาณภาษาอังกฤษนะครับผม <laughs> ชุด Paldean Fates นะครับผมมาดูกันครับผม ใครสนใจนะเราดูกันก่อนได้นะครับสนใจกล่องไหนบล็อกไหนนะครับจับจองกันก่อนได้เลยจ้า Energy Fruit ครับผม Rescue Gatry Rush ครับผม Tosco Dolphin Electric Accelerator เอ๊ะเป็น ฟ้าครับผมเป็นน้องเฮราเชอร์เลย เป็นเฮราเชอร์เลยนะ มีอะไรไหม เป็นมาโบทีครับและเป็นฮิชโนตอน โอเคมาแล้วครับ1ฮิชเบาๆนะครับเป็นเฮราเชอร์ เอ๊ะเดี๋ยว ผมแล้วฝากกดถูกใจกดตามกดไลค์ก็แชร์ให้ด้วยนะครับสนใจกล่องไหนบอกไหนนะอุ้ยไปเป็นอย่างนี้นะ ผมขอลองเล่นดูแล้วกัน ปกติใส่ได้ทำไมตัวนี้มันใส่ไม่ได้ล่ะ งงมาก หนืดฟุดๆ ใบนี้ติด top อะไรฮะ top ไหนเนี่ย จริงเหรอ top 1 ใน 10เหรอใช่ปะ สวัสดีครับผมแล้วฝากกดหัวใจกดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทักทายกันได้นะทักทายกันก่อนได้นะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ ใจกองในบล็อกไหนนะเราดูกันก่อนได้เลยนะครับผม ซองที่2ครับซองที่3ครับผมมา การ์ดโปเกมอนนะครับผมภาษาอังกฤษนะครับผมชุด Paldean Fates นะครับผม มาฮะ Energy โลหะครับผม Gas Verse นะครับ Fairy Chinchu Varoom ครับผม Rancher Forfuto HM ดิวโทรเป็นมินิจูเนียฮะ เป็นรีช็อคครับผมและเป็น ออนเวิร์นเป็นแต่เป็น ธรรมดาเนาะ สวัสดีครับแล้วฝากกดถูกใจกดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสนใจกดไหนบอกไหนนะ ลองดูกันก่อนได้นะครับผม ตอนที่3ครับ มิวฉัน ไปฮะ การ์ดโปเกมอนนะครับผมภาษาอังกฤษครับชุด Paldean Fates นะครับใครสนใจนะลอง ตอนนี้เหลือแต่เป็นชุดสเตลล่าคาวนะแล้วก็มีชุดแสงนำทางนะครับผมลองดูกันก่อนได้นะครับผม มาครับ Energy น้ำพืชครับผมชาแมนเดอร์ชานี่มีไหมครับชานี่หรอ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษตอนนี้หมดแล้วนะครับผมภาษาไทยก็ไม่มีนะครับ ทีครับผม ซีวิวอันตราบอล มาโชว์น่าจะมีเข้าอีกประมาณอาทิตย์หน้าเลยนะลองดูกันก่อนได้นะครับหรือว่าโหลดเป็นแกตตี้ครับผมอุ๊ย นั่นไง SAR ครับผม SAR ครับผมมาฮะ SAR นะมาดูกันก็ผมบอกเลยว่ามันมีโขงอะเฮลไอมันเฮเชอร์มา3ใบอะ มาครับผมการ์ดโปเกมอนนะครับภาษาอังกฤษครับชุด Paldean Fates นะและใบที่ได้ครับดูพร้อมกันครับผม นับหนึ่ง ไปหลังสุดเลยเหรอแม่ กำลังเลย กำลังใส่แอตริงไม่เป็นไรฮะ ก็คือดูดิเนี่ย มาอีกหนึ่งต่อไปครับไปเลยฮะการภาษาอังกฤษครับผมชุด Paldean Fates นะครับ อะไรไหมเนี่ย Energy พลังจิตครับแฟลลี่ครับผมชินชู วารูมครับผมชาแมนเดอร์ครับวิสกอชนะครับผมสกราฟตี้ครับผม คอเรีย ดีว่าโรเป็นชิมชู ดีว่าโรเป็นพาร์ติซิเดนครับและ เป็น คิดิงโก มีของเฉยเฮลเชอร์มา3ใบเนาะไอ้3ซองเลยเนาะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับคุณเมื่อกี้อะไรเด็กหงเนาะ6/1ขอบคุณสำหรับการกดถูกใจด้วยนะครับสวัสดีครับผมใครเข้าแล้วนะครับเลือกดูและชมกันก่อนได้นะครับ และ โอ้ มาแค่2ฮิตแบบเบ้งๆอันนี้น่าจะเป็น SSR นะเพราะว่ามันเป็นซองแรกปะเมื่อกี้ที่เอามาข้างหลัง ดูกันครับผมการ์ดโปเกมอนนะภาษาอังกฤษนะครับผมชุด Paldean Fates นะครับ ไปฮะ SAR อีกสักหนึ่งใบป่ะ SAR อีกสักหนึ่งใบ นะครับผม Energy พืชน้ำครับผม Execute Man Key Fitting ครับ Pikachu Nemona Backpack ครับผม Hero Watches Nest Ball หรือว่าโรเป็นเฮ้ยเดี๋ยว Shiny มาแค่ใบเดียว ตึงเลยเนี่ย เป็น AR เป็นน้องพรามิชครับผม และเป็นฟังเจอร์โตโร่ สรุปเอามาครึ่งหนึ่งก็ยังดีอ่ะ พร้อมนะฮะ คุณสราวุธพร้อมนะครับผม เพิ่งลงคลิปที่คุณสราวุธได้ SAR ไปนี่ได้อีกแล้วนะได้เติมได้เพิ่มเงินนะ คอนเทนต์ดีจริงๆนะ คอนเทนต์ดีจริงๆ ดูธาตุดิ ไม่เอาอ่ะ คือ กลัวจะเป็นเทรนเนอร์สิ <laughs> เออ เปิดเลยดีกว่า เออ เปิดเลยเนาะ เดี๋ยวถ้าเป็นเทรนเนอร์มาแล้วจะ กิฟต์นะ เทรนเนอร์ก็ยิ่งครึ่งๆอยู่เลยนะสำหรับ SAR นะ เยอะด้วยนะ 4 ใบเหมือนกันเลย มาครับผม พร้อมนะ เปิดเลยดีกว่า ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ขอบคุณสำหรับการกดหัวใจ กดรัวๆด้วยนะครับ มาฮะ การ์ดโปเกมอนนะครับผม ภาษาอังกฤษนะ ชุด Paldean Fates นะครับผม มาดูกันนะจ๊ะ อุ้ย อุ้ย เอ๊ะ ต้องทำไงวะ เดี๋ยว ถูกแล้วปะอ๋อ โอเค มาครับผม เมื่อกี้เปิดไปแล้วเนาะ อันนี้เก็บรอดูกันนะครับ มัชโร อันตราบอล ซีไร เนทีโมนา เนโมนา เดเดเนะครับผม ชาแมนเดอร์ เอเนจีครับผม เดี๋ยวเราเป็นแก๊สนะฮะ หรือว่าโกสนะ และใบที่ได้ครับ ระดับ SAR เลยนะฮะ ดูพร้อมกันครับผม นับ 1 นับ 2 นับ 3 ครับ นั่นไง เพนนีครับผม โบตันครับ SAR ครับผม โอ้ no สุดยอด เทรนเนอร์รักช่องนี้จริงๆนะฮะ เป็นน้องเพนนีนะกับแบ็กกี้ มีแบ็กกี้แล้วถือกับโอเคนะใบนี้เลยใบนี้สวยนะฮะ ยินดีด้วยนะครับ SAR มาแล้วจ้า ยินดีด้วยครับผมเซนเตอร์ถามว่าโอเคไหม หนักซ้ายนิดนึงนะครับผม โอเค คุณสรุปแบบ สลบอะเมื่อกี้สลบแล้วนะกำลังจะเฮสลบไปแล้วตอนนี้ <laughs> บอกไม่เอาเทรนเนอร์ได้เทรนเนอร์จริงๆอะ อะไรเนี่ย โหดมากนะฮะยินดีด้วยครับผมโอ้ยแล้วคือแบบเหมือนจะเป็นล็อตนี้มา4แล้วคือจะมีแค่ SAR ใบนี้ใบเดียวปะ หายไปเลยนะ เห็นไหม <laughs> หายไปเลยนะ สลบไปแล้วนะ ช็อกน็อกช็อกด้วยเอาช็อกด้วย ช็อกแล้วกัน ช็อกไปเลยนะคราวนี้ สวัสดีครับผมใครแล้ว <laughs> กดถูกใจกดจำ ใช่เทรนเนอร์มากับแบ็กกี้มากับแบ็กกี้เลยนะ สวัสดีครับผมใครแล้วฝากกดถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ดีอยู่ดีอยู่ใช่ดีอยู่อ่ะ ติดอันดับต้นๆของบล็อกเนี้ยใบเนี้ยบอกเลยนะครับ ก็น่าจะเป็น SAR Trainer ที่รองมาจากน้องนาจโมอ่ะ ใบเดียวแหละ เพราะมันมีแค่4ใบ อีก2ใบไม่น่าแรง เอ๊ะใช่ปะ มีซีวิวกับอ๋อใช่ใช่มีซีวิวนาโมนาไอ้น้องเดโมนา สวัสดีครับผมใครแล้วฝากกดหัวใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สนใจกล้องไหนบล็อกไหนนะครับจับจองกันก่อนได้เลยนะครับผม โอเคขอบคุณมากครับผมโอเคอยู่นะ6ตองได้ SAR 1 Shiny 1 แล้วก็ SRAR 1 นะครับผม